สวัสดีครับ สวัสดีคืนวันที่ 27 มีนา 2566 นะครับ 21:32 นาทีนะครับ ก็คืนนี้มาเทรดกันนะครับ สำหรับ IQ Option นะครับ ในรูปแบบของ SMA 3 ตัด SMA 5 เหมือนเดิมนะครับ คืนนี้ผมจะ ขอ 3 ไม้นะครับว่า จะ ชนะทุกไม้หรือเปล่านะครับ ถ้า ผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ก็รอมาดูกันนะครับสำหรับการตั้งค่า วันนี้ผมจะไม่อธิบายนะครับ เพราะว่า ผมได้ อธิบายไว้แล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ไปหา นะครับ เปิดดูกันนะครับว่าการตั้งค่า SMA 3 และตัด SMA 5 นะครับ มีวิธีการยังไงนะครับ ผมมี คำอธิบายไว้ในคลิปที่ผ่านมานะครับ อัตราการจ่ายคืนนี้อยู่ที่ 89% นะครับ 89% นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ มาดูคู่เงินกันนะครับ คู่เงินคืนนี้จะเข้าเงื่อนไข SMA 3 ตัด SMA 5 หรือเปล่านะครับ มาดูคู่เงินกันนะครับ ในมือถือจะมี 4 คู่เท่านั้นนะครับ ที่สามารถ ดูได้นะครับ ดูได้แค่ 4 คู่นะครับ ใช้มือถือในการเทรด มือถือของผมเป็นระบบ Android นะครับ เป็นระบบ Android ในการเทรดเพื่อนๆที่ใช้ Android อยู่ก็สามารถ เอา แบบนะครับ เอาตัวอย่างนะครับ วิธีการของผมไปใช้ได้นะครับ สำหรับท่านใดนะครับ หรือเพื่อนๆที่สนใจนะครับ อยาก โหลดนะครับแอป IQ Option นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ที่ใต้ ลิงก์นะครับคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมปักหมุดไว้เรียบร้อยนะครับ ก็ขอเชิญนะครับ สมัครแล้วก็เข้ามาเทรดทดลองฟรีได้นะครับ จนกว่าจะชำนาญก็สามารถฝากเงินจริง นะครับ เข้าบัญชีเทรดได้นะครับ ฝากขั้นต่ำ350 บาทนะครับ แล้วก็เทรดขั้นต่ำ35 บาทนะครับ ใครๆนะครับ หรือเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่สนใจต้องการอยากมีรายได้เสริม หรืออยากมีรายได้เพิ่มเติมนะครับ จากงานประจำก็ สามารถ เข้ามาศึกษานะครับ มาเรียนรู้ในการ เทรด กับแอป IQ Option ได้นะครับ จ่ายเงินทุกวันนะครับ เราจ่ายเงินให้ทุกวันถอนได้ทุกวันนะครับ สามารถสร้างรายได้ประจำวันได้นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่า SMA 3 กับจะตัด SMA 5 คืนนี้จะเข้าเงื่อนไขหรือเปล่านะครับ มาดูคู่เงินคู่แรก GBP JUY JPY นะครับ ตัวนี้ GGJ นะครับ ตัวนี้ยังไม่เข้าเงื่อนไข นะครับ มาดูคู่เงินคู่ที่ 2 EUR USD นะครับ EU ตัวนี้ก็ยังไม่เข้าเงื่อนไขนะครับ ตัวนี้ EURGBP นะครับ EG ตัวนี้น่าจะเข้าเงื่อนไขแล้วนะครับ ก็รอดูแท่งที่3นะครับ รอดูแท่งที่3ว่าเขาจะจบยังไง แต่ดู ผมขอย่อดูก่อน ย่อเขาก่อน เขาน่าจะอยู่เป็นเทรนขาลงนะครับ โอเค ออกออเดอร์แล้วนะครับ ผมได้ตำแหน่งที่ ถือว่า เกือบ 100% นะครับ รอดูอีก 41 วินาทีนะครับ ไม้แรกผมจะชนะไหม นะครับ คิดว่าน่าจะรอดนะ คืนนี้สำหรับไม้แรกนะครับ 27 25 24 นะครับ คิดว่า ผมได้จังหวะ ไม้ที่3พอดีอยู่ใจกลางเส้น SMA 3 และ SMA 5 นะครับ น่าจะโอเค น่าจะผ่านนะครับไม้นี้ ถ้าเราเข้าไม้ ที่3ได้ ใกล้เส้น SMA 3 SMA 5 ได้มากที่สุดจะมีโอกาสชนะเกือบ 100% นะครับ โอกาสผิดพลาดจะน้อยโอเคไม้แรกผ่านไปนะครับผ่านไปด้วยดีนะครับ ก็มาดูไม้ที่2กันเลยตัวนี้ผมตัดออกไปก่อนนะครับ EURGBP ก็มาดูไม้ที่2ต่อนะครับ ไม้ที่2ไม้ที่2ขอดูตัวนี้คู่เงินตัวนี้ก่อน ตัวนี้นะเดี๋ยว ออกไป EUR USD EUR JPY ตัว EUR JPY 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 ยังไม่มานะครับ ตัวนี้ ดู EUR USD ตัวนี้ ดูก่อนนะครับว่า แต่เขาไม่ตัดนะครับก็ผ่านไปก่อนไม่ชัดเจนผ่านไปก่อนนะครับ มาดูตัวนี้ โอเค ตัวนี้นะครับ GBP USD นะครับ GBP USD จะมาไหมนะครับแท่งที่ ไม้ที่สองนะครับไม้ที่สอง ไม้ที่สอง ไม้ที่200เขาจบ แท่งนี้ก่อนนะครับว่าจะจบยังไง โอเค แป๊บนึงนะครับเขาขึ้นไปก่อน โอเคผมออกออเดอร์แล้วครับ โอเคถือว่าได้จังหวะใกล้เส้น SMA 3 นะครับดูที่ว่าเขามันเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับคิดว่าน่าจะได้นะไม้นี้ น่าจะผ่านนะครับอีก40วินาที จะเทรดสูงสุด ไม่เกิน5ไม้นะครับแต่ถือว่า3ไม้ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ ถ้าชนะทั้ง3ไม้นะครับ ก็ถือว่า สูตร SMA 3 ตัด SMA 5 นะครับ ใช้ได้ผลเกิน 90% นะครับ ถ้าเข้าจังหวะไม้ที่3ดีๆก็มีโอกาสชนะเกือบ 100% นะครับ นอกจากว่าโชคจะไม่ดีเท่านั้นโชค นะครับผมว่าจะไม่เกี่ยวกับโชคนะครับอยู่เกี่ยวกับ การเข้าจังหวะมากกว่าไม้ที่2นะครับถือว่าชนะนะครับไม้ที่2สำหรับ GBP USD คู่เงินคู่นี้นะครับเหลืออีก1ไม้ นะครับอีก1ไม้นะ อีก1ไม้ ตัวนี้ตัดออกไปก่อนนะครับ โอเค มาดูไม้นี้กัน ไม้นี้ GBP JPY ตัวนี้ เขาจะมาไหม ตัวนี้ผ่านไปก่อนนะครับตัวนี้ไม่ชัดเจน โอเค ตัวนี้ EUR JPY นะครับ แท่งที่2รอดูแท่งที่3นะครับแท่งที่3เขาจะขึ้น เอาที่มันใกล้เส้น SMA 3 กับ 5 มากที่สุดนะครับผมจึงจะกดลง ขอขึ้นอีกนิดนึง ขอขึ้นนิดนึงขึ้นอีกนิดนึงขึ้นอีกนิดนึง ขึ้นอีกนิดนึง ขึ้นอีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง ขึ้นอีกขึ้นอีก ขึ้นอีก อีกอีก โอเคนะครับ ดูซิว่า เขาจะ ลงให้ผมหรือเปล่าไม้ที่3อีก โอ้โหเหลืออีกหนึ่งนาทีเลยนะครับไม้นี้ ผมว่า จะรอดไหม จะรอดหรือเปล่าครับขอดูเทรนก่อน เทรนขาลงนะเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่า จะรอดหรือเปล่าแต่ผมก็ถือว่าผมได้ตำแหน่งที่ดีอยู่นะ ที่ใช้ได้อยู่นะครับเป็นเทรนขาลงชัดเจนนะครับ น่าจะโอเคนะไม้นี้ผมว่า น่าจะโอเคนะครับ รออีก32วินาทีนะครับ คิดว่าน่าจะผ่านนะครับสำหรับ คืนนี้นะครับสูตร SMA3 ตัด SMA5 นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับใคร เพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ อยากโหลด แอป IQ Option นะครับก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ตามลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในคำอธิบายใต้ข้อความคิดเห็นนะครับก็ ฝากด้วยนะครับ โอเคนะครับ คืนนี้ก็3ไม้3ไม่ติดชนะนะครับก็ คิดว่าน่าจะโอเคอยู่นะครับก็ถือว่า3ไม่ติดก็ถือว่า พอแล้วครับพอสำหรับในการเทรดต่อวันนะครับยังไงก็ถ้าเกิดเทรดไปเยอะกว่านี้ น่าจะ ลบมากกว่าบวกนะครับ ก็ ตั้ง limit ไว้นะครับผมตั้ง limit ไว้ไม่เกิน5ไม้นะครับถ้าติดลบ ก็3ไม้ถ้าไม่ติดลบก็3ไม้ก็ถือว่าพอละ นะครับ ถ้าเกิดเราเทรดนะครับ ก็ไม้ละ100ก็3ไม้ก็300นะครับถ้าเทรดไม้ละ200 3ไม้ก็600นะครับถ้าเทรดไม้ละ500 3ไม้ก็ 1,500นะครับ ก็ถือว่าพอแล้วครับต่อวันนะครับสำหรับ ฝากเรื่องราวดีๆนะครับ กับเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเทรด IQ Option ต่อๆไปนะครับสำหรับคืนนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ